ผู้ชนะสิบทิศตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ฝากแผลไว้กับแสกหน้าผัวตอนที่สี่ ฝ่ายเจริงกโบนายกองคตรับภาระคุมกองกลางอันเป็นทหารหมู่ใหญ่ไว้ เจ้าบุตรครูตาคยีเร่งทหารเดินตามวิธี และจะรีบรุดไปให้ถึงที่หมายไม่ได้นอนใจเลย แต่เจริงกโบเป็นเกลอสนิทกับเจ้านายทัพ ประหนึ่งรู้ใจกันและกัน ครั้นบุเรงนองออกปากขอไปคุมกองระวังหลังเองฉะนั้น เจ้ากะเหรี่ยงก็คะเนอยู่ว่าบุเรงนองคงจะเห็นภัยจากการถอยครั้งนี้บ้าง จึงสู้ออกไปอยู่หลังเสียเอง แล้วเจ้ากะเหรี่ยงก็วางม้าเร็วให้คอยเอาข่าวการปลอดภัยของกองม้าเบื้องหลังมารายงานตนอยู่ทุกระยะหนทางเดินร้อยเส้น และเมื่อทหารหงสาวดีอันสอพิญญาเข้าตะลุมบอนนั้น ม้าเร็วข้างเจริงกโบก็เอาความมาแจ้งแก่ผู้เป็นนายสิ้น บุตรตะคยีถามได้ความว่า คนข้างหงสาวดีมาประมาณพันหนึ่ง เจริงกโบเห็นไม่ยากแก่ไพร่พลนัก ด้วยพวกข้างตัวจำนวนแม้นจะน้อยกว่าก็เป็นส่วนน้อย และมีเจ้าจอมโยธาบงการแล้ว ตรองความดังนั้นแล้ว เจริงกโบก็ย้อนกลับลงมาต้านทาน พร้อมด้วยช้างเครื่องประมาณเจ็ดสิบเชือก และพอถึงกลางทาง นายหมู่ม้าที่สีอ่องใช้ไปก็ปะกันพอดี เจริงกโบฟังว่าทหารหงสาวดีหนุนแน่นมาอีกเป็นจำนวนมาก ผลแรกก็ตกใจอยู่ แต่ครั้นรำลึกว่าบริเวณนี้ไม่ใช่ที่กว้างมาก ก็ไม่อาจใช้ความมากข้างตัวดาหน้าเข้ารุกเอาฝ่ายน้อยกว่าได้ ครั้นแล้วเจริงกโบเร่งมาพร้อมด้วยหมู่ช้างเจ็ดสิบเชือกนั้น เจเด็ดเห็นเกลอตัวก็ยินดีนัก สั่งให้ตีเพรีสัญญาณให้พวกตัวถอยเข้าหาหมู่เสีย และเจ้าหนุ่มก็ให้เหล่าช้างที่มาออกหน้าไว้ เบื้องนั้นตะวันใกล้จะลับลงแล้ว ป่าหันสวัสดีก็ขมุกขมัวอยู่ ทหารหงสาวดีไม่รู้กำลังหนุนข้างตองอู หากเห็นแต่หมู่คดซ้อนอยู่ในทางแคบ และโค้งไปตามรอยทางป่า ประกอบกับเสียงโคนสารวนต่ออาการของสอพิญญา จึงสั่งพลตัวให้ยั้งไว้ เจริงกโบเห็นข้างตัวเป็นทีก็ร้องถามเอาเจ้าหนุ่มว่า บุเรงนองท่านจะให้รุกเข้าตะลุมบอนหรือไร ฝ่ายเราได้คดเป็นพาหนะเห็นจะทำอยู่ เจ้าหนุ่มก็ร้องว่าเราอย่าเพิ่งทำการเลย ความมืดจะมาเยือนดังนี้ ตะลุมบอนเข้าหากัน ก็เหมือนหนึ่งจะเกณฑ์เอาชีวิตคนตองอูเข้าแลกคนหงสาวดี เสียพลตองอูหนึ่งได้หงสาวดีสิบ ข้าพเจ้าก็ยังรักไม่อยากให้เสียข้างเราตองอู วันนี้ข้าพเจ้าปลื้มใจแสน เพราะได้ฝากแผลหนึ่งไว้กับคนคู่แค้นถนัดมือ ความอาฆาตคนหงสาวดีทั้งหลาย ก็เหมือนหนึ่งลดลงเป็นอันมากแล้ว ข้าพเจ้าพึงใจจะได้ฆ่าคนผู้เป็นข้าศึก ก็ต่อเมื่อคนเหล่านั้นขวางทางอยู่มิให้ไปถึงที่หมาย ก็เรามิได้หมายสิ่งใดในหงสาวดีในบัดนี้แล้ว จะถือโอกาสเข้ารุกชาวหงสาวดีฆ่าฟันเอานั้น วิตกว่ากรรมแห่งตัวจะเพิ่มพูน เจเลงกโบก็แย้งว่าท่านว่าทางนี้กระไรอยู่เราถอยแล้วหงสาวดีปองร้ายเรา ก็เท่ากับว่าเขาเหล่านั้นขวางไม่ให้เราไปได้ถึงปลายทางที่ถอย จะว่าชาวหงสาวดีเบื้องนี้ มิใช่ผู้ขัดขวางอย่างไรได้ หากเราถอยอีก หงสาวดีได้ใจจะตามตีเอา เจเด็ดก็ว่าพี่ท่านอย่าเกรงเลย ธงที่ปลิวอยู่กับเหล่าที่มาใหม่นั้น จำได้ว่าธงประจำเสียงโคน ข้าพเจ้าจะว่ากล่าวให้รู้กันเสีย แลเจ้าหนุ่มก็ออกมายืนอยู่หน้าทหาร ลดทวนพาดไว้กับตักร้องถามไปว่า ผู้ใหญ่ตัวนายข้างหงสาวดีนั้น ยังจะใช่เสียงโคนสุขยีหรือ แม้นว่าใช่แล้วขอเชิญมาสนทนากัน ข้าพเจ้าบุเรงนองชาวตองอูเตรียมการไว้คำนับคารวะท่านอยู่แล้ว เสียงโคนได้ยินเสียงเรียกออกชื่อก็ขับม้าออกมาหน้าทหารหงสาวดี ครั้นเห็นกิริยานายทัพตองอูแล้วก็เอาทวนพาดตักสะดุดกัน จะเด็ดย่อกายลงแลว่าข้าพเจ้าจะแสดงความเคารพท่านให้ต้องอย่างธรรมเนียม ก็ขัดด้วยเกราะห่มตัวบังคับให้แข็งอยู่ ผู้เฒ่าท่านอย่าได้เห็นเป็นความทะนงองอาจเลย ข้าพเจ้านี้ดีใจครัน ด้วยเห็นว่าผู้ว่าการทหารหงสาวดีท่านเป็นสุขโดยปกติ เสียงโคนก็ว่าบุเรงนองท่านอย่ามัวกล่าวความโดยกับปปิยะโวหารเลย ท่านและข้าพเจ้าเหมือนสองขุนอันจะทำการชิงชัยซึ่งกันและกันข้าพเจ้าเป็นสุขท่านจะช่วยยินดีนั้นไม่เห็นสมจริง เจ้าหนุ่มหัวเราะเอาแล้วว่า ไขลูเหมือนวัวควายดีแต่มีกำลังไว้ใช้งาน แต่สติปัญญาหามีไม่ ส่วนมหาอุปราชว่ารอบรู้ศิลปศาสตร์เชิงยุทธอยู่บ้างเล่า แต่สติและความสุขุมไม่ได้มีประจำ ดังว่าเมื่อกี้ต้องอาวุธข้าพเจ้า ก็เพราะวู่วามขาดสติเท่านั้นเอง ข้าพเจ้าแลเห็นผู้จะคุมการทหารสำหรับหงสาวดี กระทำยุทธนาการแก่ตองอูคราวหน้านั้น จะหาคนใดเหมาะสมเหมือนเสียงโคนท่านไม่มีแล้ว ข้าพเจ้าจึงมีใจยินดีที่เห็นท่านเป็นสุข ก็เพราะแลงหน้าจะได้ต่อยุทธด้วยแม่ทัพชั้นครูเยี่ยงเสียงโคน อันหนึ่งข้าพเจ้านี้ มาดว่าจะเป็นนายทัพชั้นผู้เยาว์ ก็ปรารถนาจะทำการให้ชื่อตัวเอิกกระเริกไว้ สัตยานุสัตย์ใดที่กล่าวเป็นสำคัญไว้ คำสัตย์นั้นก็เฝ้าทนุถนอมเอา ดังว่าข้าพเจ้าให้สัตย์แก่พระเจ้าสการวุฒิพีแล้วว่า แม้นได้ไปฟยูจะถอยออกจากที่ประชิดหงสาวดี ครั้นข้าพเจ้าทำการดังได้ให้สัตย์ไว้แล้ว ทหารเสียงโคนท่านสิทำร้ายเรา อนาถหนอ หงสาวดีสิ้นแล้วซึ่งขุนทัพผู้รักศักดิ์ชายหรือ เมื่อข้าพเจ้าอยู่ในชานเมือง มิได้มีทหารตะเลงหน้าไหนออกมาให้พบหน้า ต่อตองอูถอยแล้ว จึงพบแต่กองโจรหงสาวดี ขุนพลเสียงโคนก็โกรธอยู่แล้วว่า ขุนทัพคนที่รู้รักศักดิ์ชายนั้น หงสาวดีมีตัวอยู่ แต่คนบุ่มบามยังมีปะปนดอก จึงทำการให้เสียการ เจ้าหนุ่มก็ว่าขุนพลท่านว่าก็ควรเห็นใจ และข้าพเจ้าพอจะเล็งเห็นตัวการครั้งนี้อยู่ มาดว่านายทหารข้างหงสาวดีสองนายทำการตามอำเภอจิตดังนี้ ก็ชอบจะพิจารณาเสียว่า มิใช่ราชการพระเจ้าหงสาวดีกระทำกระนั้นแล้วข้าพเจ้าก็เหมือนยังถูกมัดอยู่ด้วยสัตยานุสัตย์ อันตัวถวายพระเจ้าหงสาวดีไว้ ไม่อาจทำร้ายคนหงสาวดีก่อน ฉะนั้นบัดนี้ เสียงคนท่านกล่าวแล้วว่าตองอูถูกทำร้ายแต่โดยคนบุ่มบามแต่บางคน ข้าพเจ้าก็จะลืมผลเสียอันเกิดแต่น้ำมือหงสาวดีคราวนี้เสีย แต่บัดนี้เราสองประจันหน้า เสียงโคนท่านเป็นผู้ว่าราชการทหารโดยสิทธิ์ขาด เหมือนหนึ่งตัวแทนพระเจ้าหงสาวดีเอง ข้าพเจ้าจะขอถามความสักข้อหนึ่งว่า ท่านประสงค์จะแย้งยุทธด้วยทหารตองอูหรือไม่ ข้าพเจ้าขณะนี้ คำสัตย์อันกล่าวแก่พระเจ้าสการวุฒิพีมัดมืออยู่ แม้นหงสาวดีกระทำเอาก่อน ข้าพเจ้ามิได้เสียสัตย์จะได้ต่อมือตามประเพณี และมาดว่าเสียงโคนท่านผูกใจแค้น ก็อย่าได้ให้ร้อนแก่พวกพลเลย ค่ำแล้วพลจะตะลุมบอนกันโดยไม่อาศัยเพลงอาวุธ จะอาศัยแต่เคราะห์ดีเคราะห์ร้ายเป็นประมาณ เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าขอเชิญท่านโดยเอาตัวออกสนองแค้นเอง ข้าพเจ้านี้ ท่านมังสินทูมหาเถรเอ็นดู ก็อบรมวิชาทวนให้เป็นทาน ก็คะเนว่า ถึงตัวจะแพ้ ก็พอทำให้เสียงโคนได้สนุกตามกลรำทวนบ้าง ข้าพเจ้าว่ากล่าวทางนี้ ก็โดยหน้าที่แม่ทัพผู้ปกป้องทหารตองอู ใช่จะหมิ่นเสียงโคนผู้เคยมีคุณแก่ตัวนั้นหาไม่ได้ อันหนึ่งวิสัยสงครามนั้นย่อมทำกันทั้งทางคดทางตรง ในฐานะที่ข้าพเจ้าได้ชื่อว่าเมงจะ เคยรู้ความกรุณาของขุนพลหงสาวดีมาครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าจะบอกความแก่ท่านว่า ท่านนี้หลวมตัวเข้ามาในราวป่าแล้ว ข้าพเจ้าถอยทัพ มิได้ถอยโดยทิ้งลักษณะถอยทัพเสีย เมื่อไขลูและสอพิญญาโจมตีมาเป็นกองแรก จึงเสียทีกองซุ่มของข้าพเจ้าโอบหลังเอา ฉะนั้นบัดนี้ เสียงโคนท่านก็พลอยบุกเข้ามาถึงที่นี้ด้วย ข้าพเจ้าขอเตือนแต่เพียงว่า หากกองซุ่มอยู่หลังทหารหงสาวดียังมีอยู่แล้ว แม้นเราสองฝ่ายจะประหารกัน แล้วข้าพเจ้าทำสิ่งใดตามอุบายทัพ คนหงสาวดีในกองทัพท่านก็จะฉิบหายอีก เสียงโคนแต่ทีต้นฟังเจ้าหนุ่มท้าให้ประอาวุธ เลือดทหารก็คิดจะรับคำเอา แต่พอข้าศึกเตือนให้สำนึกถึงไขลูหลวมเข้ามาได้เสียทีกระทบหลัง ตัวคุมทหารเร่งมา มิได้พิจารณาทางก็ตกที่นั่งเดียวกับไขลู มิรู้ว่าทหารตองอูจะมีอยู่ต้นทางที่ตัวผ่านมาหรือไร ทั้งเวลาก็ขมุกขมัวอยู่ หากจะถูกโอบยามที่แคบ เห็นทีทหารตัวยากที่จะรอดตาย ประกอบกับน้ำเสียงเจ้านายทัพฝ่ายโน้น เจรจาความเคร่งขรึมอาการเยือกเย็นอยู่ เสียงโคนก็พรั่นต่อน้ำคำ ระงับความโทสะอันจะต่ออาวุธด้วยนายทัพตองอูเสีย หวังใจจะแก้เอาทหารของตัวคืนไป มิให้ต้องอุบาย จึงกล่าวตอบเจ้าหนุ่มโดยเสียงสำแดงอัธยาศัยไมตรีต่อบ้าง แลว่า การยุทธอันตองอูและหงสาวดีสองนครจะกระทำแก่กัน ในชั่วอายุท่านและข้าพเจ้านี้ คงจะเป็นที่อาลักษ์กำหนดจดไว้ เป็นแบบฉบับสงครามที่อย่างดีในพงศาวดาร แต่ว่าทหารทั้งสองฝ่ายตัวนาย มีน้ำใจใคร่จะกระทำซึ่งธรรมยุทธแก่กัน และท่านนั้นพึงตั้งตัวไว้ในสัตยานุสัตย์เป็นที่น่าสรรเสริญ ก็แหละ ท่านมั่นอยู่ในถ้อยคำ ซึ่งให้ไว้แก่พระเจ้าอยู่หัวหงสาวดีแล้ว หากข้าพเจ้าจะพาพลเข้าประจันบานในบัดนี้ มิกลายเป็นว่า เสียงโคนเป็นข้านอกเจ้าทำเกินพระทัยพระเจ้าอยู่หัว อันปรารถนาจะสงวนถ้อยคำที่ว่าไว้แก่ท่านไปหรือ มังสินทูอาจารย์ท่านนั้น เมื่อหนุ่มมิใช่เสียงโคนจะไม่เคยพบ บัดนี้มาพบเจ้าศิษย์ตัวฉกรรจ์มังสินทูเล่า ว่าข้างน้ำใจข้าพเจ้าก็ใคร่จะสอบดู ว่าเจ้าศิษย์ผู้นั้นจะทัดเทียมอาจารย์หรือไร แต่ถ้าข้าพเจ้าจะลองรำร่ายกลทวนกับท่านสักพักก็เหมือนว่าจะชวนบุเรงนองให้ละสัตว์เสีย ตัวเป็นนายทหารสิรักถนอมคำตัว แล้วข้าพเจ้าจะชวนให้บุเรงนองเลิกรักคำตัวเสียเพราะเหตุใด แม้นท่านกำหนดใจมั่นแล้วว่า ไม่คิดต่อมือด้วยชาวหงสาวดีณเพลานี้ ข้าพเจ้า ก็ขอบอกแทนทหารหงสาวดีณที่นี้ว่าจะไม่ทำร้ายทหารท่านดุจกัน มิใช่จะสิ้นตะวันเดือนในวันพรุ่งวันรืน แล้งหน้าแล้วขอเชิญท่านบุเรงนองมาอย่าได้เลือนคำเสีย เจ้าหนุ่มก็เอาปลายทวนชี้ลงที่แผ่นดิน แล้วว่า แม่ธรณีจงเป็นพยาน แล้งหน้า ข้าพเจ้าจะนำบารมีตาเบงชเวตี้ เจ้าอยู่หัวตองอูมาแผ่ณแผ่นดินหงสาวดีนี้ เทพยดาอันอยู่บนวิมานพฤกษ์ทั้งปวง จงช่วยบำรุงท่านเสียงโคนและทหารตัวดีทุกผู้ของหงสาวดีไว้ ให้เจริญด้วยพละและปัญญา เป็นกำลังสำหรับรับทัพตองอูเถิดและแม่ธรณีนี้ จงเป็นพยานความสำคัญอีกข้อหนึ่งว่า เสียงโคนถอยทัพกลับทางเดิมครั้งนี้ หากที่ใดจะมีทหารตองอูรายเรียงรอบซุ่มอยู่ ข้าพเจ้าก็จะไม่ขอออกอาณัติสัญญาณ ให้ทหารตองอูเหล่านั้นรู้ แล้วกรูออกทำร้ายเสียงโคนและทหารหงสาวดีเลย ทหารหงสาวดีคืนหลังครั้งนี้ แม้นคนใดเป็นอันตรายเพราะทหารข้าพเจ้าทำ ก็อย่าให้ข้าพเจ้ารอดตายจากคมดาบและทวนเบื้องหน้าเลย เสียงโคนฟังเจ้าหนุ่มสาบานแข็งขัน ก็หวั่นว่าทหารตองอูมีอยู่ต้นทางที่ตัวล้ำเข้ามาจริง และในใจก็พวักพวนนัก แซงทำหน้าชื่นอวยพรให้บุเรงนองไปดีดุจกัน เจ้าเจเด็ดก็ว่าเสียงโคนท่านจงถอยก่อน ข้าพเจ้าจะรออยู่ที่นี้คอยทหารตองอู อันมีกระจัดกระจายพลัดพรายเร้นอยู่ทั่วหนทางตนมาครบคนก่อนจึงจะถอยกลับพร้อมกัน เสียงโคนออกปากลาเจ้าเจเด็ดก็ว่าสวัสดีเถิด และแสงแดดจางลงทุกทีแล้วขุนพลหงสาวดีก็รีบร้อนจะพาตัวออกเสียจากราวป่า มาดว่าจะมืดเงาไม้แต่ท้องทุ่งหันสาวัตดีที่โล่งก็ยังไม่เป็นไร ครั้นทหารหงสาวดีรับแล้ว เจเด็ดก็ให้เลือกหาศพและทหารที่เจ็บป่วย บรรทุกช้างบรรทุกม้าไปให้สิ้น ทิ้งแต่ศพทหารหงสาวดีไว้ แล้วเร่งถอยสะดุดกันด้วย ที่นั้นข่าวเลือดส่งกลิ่นฟุ้งอยู่ ตกค่ำสนิทสัตว์ร้ายได้กลิ่นจะก่อความรำคาญแก่ทหารตองอู ฝ่ายเจ้าเจริงกโบก็ละช้างลงนั่งม้ากระนาบข้างเจ้านายทัพตองอู สีอ่องนั้นก็นั่งม้ากระนาบมาข้างหนึ่ง และทหารตัวนายทั้งสาม ก็อยู่รั้งท้ายให้ช้างบรรทุกศพและคนบาดเจ็บ รีบเร่งไปสู่กองหลวงซะก่อน จะได้ไม่พะว้าพะวัง ครั้นเดินมาวางทางสีอ่องก็ว่า เอ็นดูแต่เสียงโคน ป่านนี้คุมทัพถอยมิระวังตัวรีบเพราะกลัวเราจะหักหลังเอาหรือ เวทนาว่าอายุขุนพลหงสาวดีมากหลายแล้ว ยังไม่ทันแก่ลิ้นน้องเราเลย เจเลงกโบก็พลอยหัวเราะแล้วว่า บุเรงนองฉลาดลำดับลิ้นเพชร กล้าเอาตัวเข้าสาบานแก่คมอาวุธ โดยที่ทหารตัวไม่มีเรียงรายจะผิดคำสาบานเลย พิจารณาขุนพลหงสาวดี เห็นทีว่าทำศึกกันต่อไป จะตีเสมอเขยเถื่อนพระเจ้าแปรไม่ได้แล้ว เจ้าหนุ่มฟังเกลอออกตำแหน่งตนกระนั้นก็พลอยหัวเราะด้วยแล้วว่า พี่เราทำยังกับคนอื่น จะมายอกันซึ่งหน้าให้เสียคนหรือ อันเสียงโคนนั้น ทั้งสองพี่ท่านอย่าได้มีใจหมิ่น สมควรจะนับถือเป็นคนชั้นครู ซึ่งข้าพเจ้ากระทำการเป็นต่อมิใช่ตัวดีกว่าเสียงโคนสุขยีเป็นเฉพาะตัวดอกอาศัยที่ว่าเสียงโคนคบคนไม่ดี ส่วนข้าพเจ้าสิมีสีอ่องและเจเลงกโบ การเป็นต่อเสียงโคนก็เพราะเหตุนี้ เจเลงกโบก็ว่าม้าย่างมาไม่พ้นยี่สิบเก้า ที่ท่านกล่าวโทษว่าข้าพเจ้ายอต่อหน้า แต่แล้วท่านก็ยอข้าพเจ้าทั้งสองซึ่งหน้าเอง จะเด็ดพูดครั้งนี้ไม่ลืมคำเดิมเสีย เจ้าหนุ่มก็ว่าคำเดิมนั้นลืมแล้ว แต่คำที่พูดใหม่นี้พูดตามความที่เป็นจริง จะยกย่องพี่ท่านนั้นมิได้ ซึ่งข้าพเจ้าได้ทำการเป็นต่อเสียงโคน เพราะอาศัยคบสองพี่นั้นเป็นความจริง เสียงโคนสุขยีนั้น เชิงยุทธและความที่ได้รู้ได้เห็นมาก ก็ดีเกินกว่าข้าพเจ้าหลายเท่าตามลำดับวัย เสียแต่สอพิญญาและคู่คิดไม่ได้อยู่ในคำเสียงโคน ทำการถือเอาความคิดตัว ครั้นเสียผลแล้ว ก็พลอยให้ขุนทัพผู้เฒ่าเสียขวัญตาม จะเล็งการใดก็ลังเล ดุจคนประสบเคราะห์สักครั้งหนึ่งแล้ว มองสิ่งใดก็พาใจหวาดไปเอง เสียงโคนเป็นนายทัพ มีนายรองนอกคำ ปั่นให้เขวไปตามธรรมดา ส่วนข้าพเจ้านี้สิ ว่าออกไปสิ่งใด ประดาพวกพี่ก็ถือตามคำ เจ้าจะเด็ดได้ชัยก็ได้ใจฮึ ไม่ได้หวาดหวั่นเล็งการลังเลเหมือนหนึ่งเสียงโคน สองกะเหรี่ยง ฟังเกลยอคุณตัวก็มีใจยินดี